สวัสดีครับ สวดมนต์กิจกรรมความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวและหลวงปู่ทวดครั้งที่ สี่สิบแปด วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด ครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบแปด ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านาย BanyaphonSittiju ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุน องค์หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา <coughs> ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตราคฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคทังสักเคกาเมจะรูเป คีรีสิขารตเตจันตลิเกวิมาเนทีเประเทจักขเมตรุวนาคาหเนหิหะมัตุมหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชาลาธาลวิสเมยัคคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาธโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอยัมมทันตาธัมมสวนกาโลอยัมมทันตาธัมมสวนกาโลอยัมมทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานะทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานะทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานะทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถหัตถายะสาภปานินังปุเรตวาปารมีสภาปโตสโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสาภปานินัง ปุเรตวาปารมีสภาปโตสโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสาภปานินังปุเรตวาปารมีสภาปโตสโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมหนตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสติปัจจมเตหิภิกขุสติหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทาสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยหุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังกัญจะ อาตาโคจตุนังสุตตาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิอายังโข ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสานิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังกัจจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาสยามาติ อาตโคตาเทวตาสยถาปินามะพลวาปุริโสสมัจจิตังวาปะหังปสาเรยะปสาริตังวาปะหังสมิชยะ เอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอาตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโห เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีมหาสมโยปมานาสมิงเทวกยาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราทิตสังคันติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีตัตราภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนชุกมังกังสุสารถิวะเนตานิคหิตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อาตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังจิตวาปาลิคังอินทหีลังโหหัจจมะเมชาติจรันติสุธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอภายะภูมิปหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปาริปูเรนสันตินติ อาตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังฆจาเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง สยถาปิมยังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ สยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสินสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาตสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามิติเอวมันเตติโคเตภิกขุภควาป เตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกาสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคีเทคาปรังปหิตตาสมาหิตาวุตุสิหาวสันลีนาโลมังสาวิสัมพุโนโอทัตตมานาสาสุตาวิปัสสนามนาวิลาปินโจปัญจสเตยตวาวนิกปิลวัตเวตตัวมันตยิสทาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานันทภิกขโวเตจะอัตตปมะการุสุตวาพุทธสัสสะนันเตสัมปตุรังโหยานังอามานุสนาทัสนังอเปเกสัตตมัตตคุงสหสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเคสหสนังอามานุสนามัตสุงอเปเกนัตตมัตตคุงทิสาสภาภูตาอาหุง ตัญจะสพังอภิญญาววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสทาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตเตวิชานันทภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโสสตสหสาวยคาภูมากปิละวัฏวะอิทิมันโตยุติมันโตวนวันโตยะสาสิโน โมทะมะนา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ชะสะหัสสา เหมะวะตายะคานะนัตตะวะนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยะสาสิโน โมทะมะนา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สาตาคิราติสหัสสายะคานะนัตตะวะนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยะสาสิโน โมทะมะนา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อิเจเตโสฬสสหัสสายะคานะนัตตะวะนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยะสาสิโน โมทะมะนา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยะสาสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังกุมภิโรราชากหิโกเวปุลสานิเวสนังปิญโยนังสตตสหัสสังยคานังปริยุปาสติ กุมภิโรราชาคหิโกโสปะคะสามิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตระโทปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตปิตาสภาโวอินทมนามะพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสาสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุฬโหตปัสสาสติกุมานานังอธิปติมหาราชายะสาสิโสปุตตปิตาสภาโวอินทมนามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตปิตาสภาโวอินทมนามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตปิตาสภาโวอินทมนามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตระโททักขิเนนะวิรุฬหโกปชิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัททลมนาอาทังสุวเนกปิลวัฏเวติสังมายาวิโนทัสสาอาควรจานิกาสทามายากูเกนทุเวเกนทุวิภูจาวิภูโตสห จันทโนกามเสโทจากินุคาทุนิคานุจัปปานาโตโอปมัญโยจัเทวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจคันทโพนะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพรุสุริยวัจสาเอติสัญเยสราชาโนคณภาสหราชุพิโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนาสามิติงวนังอาทาคูนาภาสานาคาเวสลาสาตจักกากัมพรสัตตราคูปยคาสหายาติภิ ยามุนาทัตตรัตถาจะอาคูนาคายาสสิโนอาเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสามิติงวนัง เยนะคาราเชสหสาหารันติทิปาทิชาปคีวิสุทธจักขุเวหายาสเตวนัมพชปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตถานาคาราชานามาสีสุปนาโตเขมมะกาสิพุโทสันนาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิอรหัเทนะสมุทังอสุราสิตาปาตโรวาสวสิเตอิทิมันโตยะสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนะเวกสาเวปจิตติสุจิติจะปะหาราโทนโมจิสหสตัญจะปริปุตนังสเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภะลิงสนัง ราหุพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสามิติงวนัง อาโปจะเทวาปะทวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาสโมสยาสัสสะหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสเพนะนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหลิจะอสมาจทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมกูปุระคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุระคิตานาคาตานิปุระคิตวะอาหุมันทวลากาวสุนังวัสวสิโทสโกปะคาปุรินทโตทัสเสเตทัสสทากายาสเพนะนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชลมกิสิกาเรวะอาริทกาจโรชจะอุมาปานิพาสิโนวรุณาสหธรรมจะอจุตาจะอเนชกาสุลยะรุจิราอาคูวะคูวสาวเนสิโน ทาเสเตทัสตากายสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตตมาคิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาทคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสสิโนทัสเสเตทัสตากายสเปนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสหะ โอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามตาหารัคชาวิสกาจยาสสิโนทนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทาคยาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากัตกาจยาสสิโนสมิตกาลามสิทธาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาหุอัตคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสทากายสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนะนัตตวานิโนนามันวเยนะอาคจุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒชาติมคีลังโอคตินะมนาสวังทะเคโมคตารังนาคันจันทวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจาพุทธาอิทิมโตสหสนังกุมโรติโสจาโสปะคาสามิติงวนังสหสพรหมโลกานามาหาพระมาปิติตติ อุปปันโนชุติมันโตวิสมากายโยยาสัสสิโสทัสสิตาอิสระอาคูปัญเจกวาสวัติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสะพระมะเกมารสินาภิกามิปัสสกันหาสมันทิยังเอทคานาหัตถพันตตาราเกนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรธะมามุมุจิทาโกดินังอิทิตถามหาสีโนกนาหาสีนังอเปสยิปานินาตละมหาจะสรังคตวารเพระวังยะถาปวุสกุเมโขธนายันโตสวิจุโกตตาโสปจุทาวติสังคุโตอาสยังวสีเอตัญจะสพังอภิญญาววคิตตวานะจักกุมาตโตอมันตยิสทาสาวเกสาสเนระเตมารสินาปิกันตาเตวิชานาทวิกโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธสาสาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเปวิชิตสังขมาภยาติตายาสาสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนัตยธรรมิกาเตชะปสีทิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพระมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรหกาสมุทาภูตุงคังคาจะสัพพระมชยาปสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชยชยคาคนละตนละนิไสนิไรไสเสนาเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาทานมุขชา ชยชยวรุณมุขสัตราชยชยจัมปาทินาคกุลคันทกชยชยคชคนนตุรงสุกรผู้ชงสีหพยคทีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตชิตเสนารีปุณสุทินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสารตินสทาชยชยมังครารัญญาภคเวชยชยวรุณยเกชยชยราคเสสุระภูชเตชา ชยชยพระเมนทคณาชยชยราชาธิอาราสาชัยชยชยปัตวิงสพังชยชยอรหันตาปัญเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพระมาสุรโคชยชยนาโควิรุณหโควิรูปโคจันทิมารวิอินโทจเวนเตโยจกุเวโรวรุโนปิจจะ อคีวายโยจปาชุนโหกุมโรทัตรัตโกอัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปาสาอาทโยอิสิโนสาภคชพาชยรามุภาวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเท พระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถา สัพพรมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักกยานานันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังคปโตปโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุตโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมัง ปะณีทิเต ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ เต อัตถะลัทธา สุขิตา วิรุฬหา พุทธสาสเน อโรคา สุขิตา โหทะ สห สัพเพหิ ญาติภิ สุนันตุ ภนโต เยเทวะ อัสมิง ฐาเน อธิคตา ทีฆายุกา สัตตา โหนตุ สุขิตา โหนตุ สัพพทา รักขันตุ สัพพสัตตานัง รักขันตุ ชินะสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสัง สัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตกาเล ปวสันตุ วสังวสาวราหากาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขัง อาระหันตุยาธาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสาวัตถิยังวิหารติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภควาภิกขุอามันเตสี ภิกขโวติ ภัตตันติเต ภิกขุภควโตปัจจโสสุง ภควาเอตทะโวจะ อุปาทวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมังทิจตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขารานิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิปรติวิภชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมังทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิปรติวิภชติอุตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิปรติวิภชติอุตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติอิธรรมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันตุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนะนวาคัมมยานาปฏิกังเกอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทติตัมปะหินันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิธามนุปโรเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเจวกิจจมาตปังโกชัญญามะระนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังขารันเตนินะมหาสีเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมตันทิตังตังเวปัทเทกระโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเพราะเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามะริตพังเราจะอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตาควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจีรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครันปราศจากวิญญาณชุตโตอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปะทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงครังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามะรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจามะริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวหังมาริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญาโนอนุโมทันตุสุนันตุปนโตเยเทวาสมิทาเนอธิคตาติกายุกสัทธโหนตุสุขิตาโหนตุ ทุกขาปโมจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปโมจันตุสัพเพยติกาโหนตุทุกขาปโมจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปโมจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปโมจันตุสัพเพอาจาริยุปัจฉายะสุขิตาโหนตุทุกขาปโมจันตุสัพเพนาคตาสุขิตาโหนตุทุกขาปโมจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปโมจันตุ สัพเพสามัตินังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกรนเตทาวิหารมันทะเล เทราจมัชฌานวกาจะภิกขโวสรามิกาธนวตีอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจอิสราสปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาวุชาเยปีจันตสัมภวาสังเสทชตาอาทโบปาติกานิญญาณิกังธรรมวรังปฏิจเตสเปปิทุกขสะกรนตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัตตราจะปุคคราสังโฆโหตุสมโควะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเมรคตุสธัมโมสพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุณยมะธัมเมอริยปเวทิเตปะสันนาหุนตุสเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวภวสตุวุธิภาวายสตานังสามิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตระชังนิจังรคันติบุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรคันตุสัพพทา เทวตาอุญโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามิหิสัมปทังบุญญาสัมปทังเสปสัพเพเทวานุโมทันตุ สัมปสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีรังรคันตุสัพพตาภาวนาภิรตาโหนตุขฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรคันตุสัพพเทวตาสัพพานุภานุ สัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินาระคัมมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินาระคัมมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินาระคัมมันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินาระคัมมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินาระคัมมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินาระคัมมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินาระคัมมันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินาระคัมมันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินาระคังมันทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพชั้นชอบธรรมคำว่ามีไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ เรียบร้อยแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ